เป็นศาสตร์และวิถีชาวร็อกที่ทำเอาชาวโลกตะลึงงัน หรือแม้แต่ชาวร็อกด้วยกันเอง และแฟนเพลงด้านหน้าเวทีก็ยังช็อกเมื่อเกิดเหตุการณ์ปัสสาวะใส่ปากบนเวทีคอนเสิร์ต และคลิปวิดีโอนี้ก็กลายเป็นคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกทวิตเตอร์และส่งต่อจนกลายเป็นที่โจทย์ขานวิจารณ์กันสนั่นโซเชียล ทั้งในแง่ไม่เห็นด้วยและแง่ตกอกตกใจ เรื่องของวงร็อกมีพฤติกรรมสถานโลกนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ในเทศกาลดนตรี Welcome to Rockville ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 พฤศจิกายน 2021 ที่เดโทนาบีช รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา โดยเรื่องเกิดขึ้นขณะที่วงดนตรีร็อกยอดนิยมจากนิวยอร์กชื่อวง Brass Against ซึ่งเป็นวงดนตรีคัฟเวอร์เพลงร็อกสร้างเหตุการณ์สุดตะลึงขึ้น ระหว่างที่กำลังโชว์คัฟเวอร์เพลง Wake Up ของ Rage Against the Machine อย่างเข้าถึงอารมณ์ นักร้องนำสาวของวง ซึ่งมีชื่อว่าโซเฟียยูริสตาเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาปัจจุบันทันด่วน เธอจึงได้พูดใส่ไมค์ถามไปยังแฟนเพลงหน้าเวที ประมาณว่าฉันรู้สึกปวดฉี่มีใครอยากให้ฉันฉี่ใส่หน้าไหม หลังคำพูดของเธอลอยกระจายในบรรยากาศคึกคักสุดมันของคอนเสิร์ตเพียงไม่กี่นาที ก็ได้มีแฟนเพลงหนุ่มร่างใหญ่ใจกล้าเกินคาดคนหนึ่ง ซึ่งติดกระป๋องไว้บนหัว แสดงความจำนงพร้อมเดินปรี่ไปยังบนเวที อย่างเต็มอกเต็มใจโซเฟียยูริสตาจึงบอกกับทีมงานว่าเตรียมคนที่มีกระป๋องใส่หัวไว้ เพราะเราจะพาเขาขึ้นไปบนเวที และฉันจะฉี่ใส่ปากไอเวนี่ จากนั้นแฟนเพลงชายคนดังกล่าวก็ได้นอนลงบนเวที นักร้องสาวจึงเดินไปยืนคร่อมเขาไว้ แล้วถกกางเกงลงมา พร้อมย่อกายลงตรงหน้าชายที่นอนอยู่ แล้วก็ฉี่ใส่หน้าเขาตามที่ประกาศไว้ก่อนหน้านั้นจริงๆ โดยขณะที่ปล่อยให้ปัสสาวะไหลจากกายเธอไปสู่ใบหน้าของแฟนคลับชายผู้นั้น โซเฟียได้ร้องเพลงไปด้วยท่ามกลางความตกตะลึงของแฟนเพลงด้านหน้าเวที แทนที่ชายคนนั้นจะรู้สึกชิงชังรังเกียจหรือผะอืดผะอม เขากลับแสดงท่าทีสมใจที่ได้ลิ้มรสบรรยากาศร็อกเค็มๆในครั้งนี้ เมื่อห้วงเวลาตะลึงโลกผ่านไป นักร้องสาวปลดทุกข์กลางเวทีเสร็จเรียบร้อย ก็ร้องเพลงต่อ พร้อมตะโกนและทำท่าพยักพเยิดให้แฟนเพลงใจกล้าผู้นั้นลงจากเวทีไป ก่อนจะลงเวทีชายคนดังกล่าวก็ลุกขึ้นมาสนุกกับเพลงต่อ แถมยังได้ใช้มือกอบปัสสาวะจากบนพื้นเวที แล้วสาดใส่กลุ่มผู้ชมคอนเสิร์ตที่กำลังตะลึงลานอยู่ด้านล่างเวทีด้วย คล้ายๆ อยากจะแบ่งปันความฟินของตนให้กระจายออกไปให้ทั่วถึงผู้อื่นด้วย เมื่อคลิปวิดีโอเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาถึงความเหมาะสมของพฤติกรรมดังกล่าวของนักร้องสาวกันสนั่นโลกโซเชียล มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย และหลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าตนเองนั้นตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และบางคนก็กล่าวว่าไม่พอใจไม่โอเคกับการกระทำแบบนี้ บางคนก็บอกว่านี่มันร็อกมากจริงๆ ทำให้ต่อมาวง Brass Against ออกมาชี้แจง และขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผ่านอินสตาแกรมของพวกเขาโดยระบุว่าพวกเรามีช่วงเวลาดีๆที่ Rock Wild โซเฟียอาจเลยเถิดไปสักหน่อย นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเราทั้งหมดในวงคิดไว้ และคุณจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นในโชว์ของพวกเราอีก ขอบคุณที่มาดูการแสดงของพวกเราในคืนนั้นสำหรับวง Brass Against ได้นิยามวงตัวเองว่าคือกลุ่มนักดนตรีที่มีเป้าหมายร่วมกันในการสร้างดนตรีเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและส่วนบุคคล โดยมีการหยิบเอาเพลงทั้งจากวง Tool Rage Against the Machine Soundgarden Black Sabbath Run the Jewels มาทำในรูปแบบของตัวเอง ส่วนนักร้องนำสาวโซเฟียยูริสตาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน มีบ้านเกิดอยู่ในเมืองดีทรอยต์รัฐมิชิแกน เกิดเมื่อปี 1985 ปัจจุบันในปี 2021 เธอจึงมีอายุ 36 ปี เธอเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาจากการร่วมประกวดในรายการประกวดร้องเพลงชื่อดังอย่าง The Voice เมื่อปี 2016 และได้รับเลือกให้อยู่ทีมของ Miley Cyrus นักร้องคันทรีสาวชื่อดังด้วย โซเฟียยูริสตามีผู้ติดตาม 42,000 คนบน Instagram และ 11,000 คนทาง YouTube พฤติกรรมแปลกๆเถื่อนๆ หรือบางคนอาจบอกว่าเพี้ยนถึงขั้นฉี่สดๆ รดใบหน้ากันบนเวทีคอนเสิร์ตนี้น่าจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจมีพฤติกรรมทำนองนี้ที่ศิลปินทำกับแฟนเพลงผู้คลั่งไคล้ยกตัวอย่างเช่น การถุยน้ำลายใส่ปากแฟนคลับ ก็ถือว่าแปลกแล้ว แต่ในกรณีที่ฉี่กรอกปากของนักร้องสาวนี้ก็ทำเอาเรื่องก่อนๆชิดซ้ายไปเลย